내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까요.
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มาเล่นหยานทันจิโร่อีกแล้วนะฮะวันนี้มาเล่นเป็นสาย damage นะครับผมขอกินน้ำแป๊บนึง โอเคเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีอะไรบวกกันมีอะไรบวกกัน มีอะไรบวกกันมีอะไรมีอะไรมีอะไรไม่มีวะ โอเคได้อยู่อย่างนี้ โอเคนะฮะก็วันนี้นะครับผมก็มาเล่นหยานทันจิโร่สาย damage กันอีกแล้วแล้วก็เจอเป็นเอนดอร์อีกแล้วนะครับผมเจอเอเลนดอร์ตลอดไม่รู้เป็นอะไรมันเจออะไรบ่อยขนาดนั้นนะมันคิดว่า ผมเล่นหยานแล้วจะเอาเอเลนดอร์มาตบอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับหยานทันจิโร่ นะครับผมในการเล่น สาย damage ของเรานะฮะก็สำหรับใครที่ชอบหรือใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กันด้วยนั่นเองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมมา โอเคไปกันต่อเลยฮะ วัน <coughs> นี้ผมก็มาแบบ solo rank นะครับผม solo rank ด้วยหยาน ก็จะเห็นหยานบ่อยนะครับช่วงนี้ดึงได้อย่างนี้ผมใส่ มับ เรียบร้อยตาย แค่นี้แหละ <laughs> เบิร์ดแค่นี้แหละโอเคมาดูกันว่าเราจะได้ก่อนไหมผมว่าน่าจะได้นะ ไม่ได้ดักให้ อ๋อ โอ้ไม่ตายเฉยผมเก็บ punish ไว้นะยังไม่กด punish เฮ้ยเอเลนดอร์ไม่ได้เอาฟ้าวะนี่ได้อยู่ ดึงฟลึบ มาดูกันนะครับว่าเอเลนดอร์มันจะเดินเกมไวขนาดไหนจนทำให้ผมเล่นไม่ได้ขนาดไหนนะฮะมาดูกันนะครับว่าเกมนี้ เอเลนดอร์จะทำได้ขนาดไหนล่ะผมสามารถแก้เกมเล่นแก้เกมได้ไหมนะฮะมาดูกันนะครับ โอเค <laughs> สำหรับคนที่ถามนะฮะสำหรับคลิป ที่แล้วนะฮะที่ถามว่า พี่ขอดูความแตกต่างระหว่างโบเคนกับมุลาหน่อยนะครับซึ่งผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับผมก็เป็นคลิปความรู้ใหม่ ของหยานนะฮะ ก็ลองไปดูกันได้โอ้โหตรงนี้โดนรวบเข้าไป ยังไงต้นเกมเสียละต้นเกมเสียละ <laughs> หยานอย่างนี้อย่าเล่นยากละต้นเกมเสียนี้ โอเคก็ลองไปดูกันได้นะครับว่าแตกต่างยังไง โดนเวทด้วย มาดิ ผมไม่กลัวนะผมไม่กลัวนะ โอเค ไปฮะไปนี่ก็เล่นประมาณนี้ฮะเราจะรู้สเกลตัวละครเราว่าตัวละครเราไหวแค่ไหนนะฮะ เอนดอร์เขาแบบ boost เร่งเดินเกมจัดเลยว่ะตอนนี้ เนี่ยตอนนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมหลายๆคนที่กำลังเล่นหยานนะฮะ หรือกำลังที่จะมาฝึกหยานสาย damage นะครับก็ ลองดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะฮะเวลาเราเจอตัวพวกเดินเกมไวๆคือหยานเนี่ยมันเป็นตัว late game ใช่ปะ แต่ว่าพอเรามาดูแล้วก็ ดูเทคนิคการ รับมือการเดินเกมไวเนี่ยแล้วมาเล่นสาย damage เนี่ย มันจะรับมือยังไงนะฮะ อันนี้ผมก็มาฟังแล้วก็มา tag เพื่อนบ้างนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวผม warp ไปตรงกลางนะ เอาไปตรงกลางก่อนโหแล้ว mage ไปไหนเนี่ย ใส่เลยนะอย่างนี้ ปึ๊บไม่มาดักเงาดักเงา <laughs> เห็นไหมผมว่าหยานเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัวที่จะแพ้เอเลนดอร์ มากขนาดนั้นหรือเปล่ามันยังไงโดนดักไปดี ผมก็ไม่รู้นะเวลาผมเล่นหยานสาย damage เนี่ย ผมไม่ค่อยกลัวเอเลนดอร์นะอย่างเมื่อกี้ถ้าเกิดว่า ผมเนี่ยสามารถดักเงาเอเลนดอร์ได้เนี่ยกระแทกเข้าไปนี่เอเลนดอร์ก็เจ็บนะก็ปางตายเลยนะฮะเพราะว่า skill เรามี mobility ที่เยอะสามารถไล่เอเลนดอร์ได้อยู่ ในบางครั้งบางคราวเอา ในบางครั้งนะฮะก็สามารถไล่ได้นะครับผม ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่น คุ้มสุดๆ เติมเกม RoV แบบคุ้มๆ ในราคาถูก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเหมือนแจก มีแค่ที่นี่ที่เดียว เติมไวจัดเท่านั้น เติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ 24 ชั่วโมง ต้องดูจังหวะดีๆ หาจังหวะเข้าดีๆ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะฮะ ถ้าเราอ่าน skill เอเลนดอร์ว่ามันมีผลักหรือไม่มีผลักนะ เราจะเล่นได้ง่ายกว่าเดิมเยอะ นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ เพราะว่าถ้าสมมติเอเลนดอร์ไม่มีผลักแล้วอ่ะ ก็คือเราสามารถฆ่าได้ง่ายกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ เฮ้ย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  เอาเรื่องว่ะ เอาอย่างนี้เอาเนี่ย ไม่มาเอาโดนนะ เอาโดนนะ
Like a seven
โดนนะ ulti ดิ เอาไม่มี ulti ด้วย แล้วที่ผู้ชมเห็นไหม ผมตีแรงมาก เฮ้ย มาดิ มีกบตัวเดียวนะ อย่างนี้ โดนผมแหละ ก็ท่านผู้ชมก็คิดเอาแล้วกันนะฮะเมื่อกี้ <laughs> นี่ผมยังไม่ได้ออกบล็อกเก็ตเลยนะ เล่นเป็นสายเจาะเกาะธรรมดานี่แหละ ติดคลิบ้างอะไรบ้าง ต้นเกม คือต้นเกมหยามันแรงได้ขนาดนี้เลยเหรอ นี่ผมก็เพิ่งรู้นะ ผมก็เล่นปกตินะ ไม่ได้บวกก็ฟาร์มแบบเดินฟาร์มปกติเลย ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ เนี่ยฟาร์มไวด้วยนะครับ ตังก็ไม่รู้ว่านำเอเลนดอร์หรือยังด้วยนะ ฟาร์มปกติเลยนะฮะ เฮ้ย ไปเลยกันไหม <laughs> สไลด์ติดสองรอบ เฮ้ย มันย้ำ offlane ละตามสไตล์เอเลนดอร์ครับผมย้ำ offlane โอ้โห ตายหมดเลย มาไม่ทัน งี้โดนนะ มาไม่ทัน เอเลนดอร์มีเงิน boost อีก กลางเสียด้วย 4,200 แล้วตังเรา รับ wave ไปฮะ ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่น เกมไม่ได้เสียขนาดนั้น คือตอนนี้เราเจอฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย เจอตัวไหนแล้วก็ไหวอยู่นะ พอหนีได้ พอ trade ได้นะ วิ พอได้ปิดไหมเนี่ย โอ้ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ เดี๋ยวเขาปิดคืนหน่อยดิถ้ามาปิด เดี๋ยวให้ผมก็จะรอจังหวะ skill ของวีล่านะฮะก็คือถ้าวีล่า stun ก็คือ เราก็สามารถใส่ได้ มารอดูเชิง นี่ไงเปิดโปรมับ โอ้โหเดี๋ยว โอเคฮะใหม่ฮะ <laughs> โอเค มันมีทั้ง ulti มันมีทั้ง flicker เลยว่ะ แต่เมื่อกี้ผมแรงและแรงมากนะถ้าเป็น mage ตัวอื่นก็คือตายแล้วนะถ้าไม่มีอมตะ แล้วเมื่อกี้ผมเจอเอเลนดอร์ด้วยเอาจริงถ้าไม่มีเอเลนดอร์มายิงเมื่อกี้น่าจะได้นะ ใกล้เวท2แล้วฮะ ไม่เป็นไรฮะเรารู้ damage แล้วละเราพังไฟได้ค่อนข้างเยอะเรียบร้อยอย่างงี้ เปิดโป๊ไป นี่บึ้มบั้ม เรียบร้อย เรียบร้อยแค่นี้พอแค่นี้พอ บึ้มเดียวหน้าสะดุ้ง เฮ้ย โอ้ มันตีขอตีดิ โอเค มาใหม่ฮะ อะไรวะเนี่ยอุ้ย เพื่อนโดน พี่ดูดึงสวยดึงสวยอันนี้ได้ไหมเนี่ยเพื่อน ตายละโอเค โอ้เมื่อกี้ผมแดดติดอะไรติดหมดเลยตีก็ตีไม่ได้เอาเอ็นดอร์โยนนะ โยนวะ พี่ไม่ได้โยนว่ะ เลือดเต็มอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวรอ โอเคเรา warp แล้วก็เดี๋ยวไปเอา buff ฟ้า buff อะไร ตอนนี้ตัง carry ฝั่งตรงข้ามคือนำผมไปมากๆนะเรนดอร์ก็นำมากเพราะผมตายไปแล้ว2ตัว ถือว่าเกมตามได้ไหมอันนี้เกมทรงๆผมว่าก็เกมทรงๆอยู่แต่ตามเรื่องป้อมเรื่องอะไรนะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้ตัวเราโหด แล้วตอนนี้ไป12แล้วด้วย <laughs> ก็คือแบบ เล่นได้แล้วอ่ะหยานตอนนี้เล่นได้แล้วนะ เกมไม่ได้พังมากด้วยเห็นปะพอเราเล่นสาย damage เล่นอะไรแล้วก็เวลไวขึ้น แล้วก็ ไม่ต้องเล่นเกมตามมากเอาแล้วเพื่อนเล่นให้อย่างนี้ อุ้ยแล้วแกไม่ตายด้วยเรียบร้อยยิงโดดปะมับ มับอุ้ย มับ มับเมื่อกี้เรารับเยอะไปนะ <laughs> รับเยอะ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 ได้มา2ตัวก็ถือว่าโอเคนะ รอ หาจังหวะล้วงดีๆครับผม เห็นไหมอย่างที่ผมบอกนะครับผม เราเล่นเป็นสาย damage เนี่ยต่อให้เกมนี้จะแพ้หรืออะไรนะสกอร์เราก็จะดีนี่เป็นสูตรนะพอสกอร์เราดีเกิดอะไรขึ้นเอ้ย นี่ไง
You light up, where are you?
นี่ไง
What's your ETA? What's your ETA?
ไปไหนแล้ว ulti ก็ไม่รอดหรอกนะพอสกอร์เราดีฮะเราก็จะแต้มเราก็จะบวกเยอะนะฮะ ทุบเข้าไปกระแทก โอ้โห เฮ้ยดึงได้ เรียบร้อย เอ้ยอย่า slow ดิ โอเค โคตรเวอร์โคตรแรงนะฮะพอสกอร์เราดีนะครับเราก็เวลาแพ้เราอะไรอย่างเงี้ยแต้มเราก็จะลดน้อย เหมือนสำหรับสายเก็บเม็ดนะฮะ สกอร์เราดีไง damage เราเยอะนะฮะ คือเราทำเกมเยอะไง damage เราเยอะสกอร์ดี ต่อให้แพ้แต้มก็ลดน้อยนะครับผม สายเก็บเม็ดคือชอบนะฮะเพราะว่าแต้มลดน้อยแต่เวลาชนะเนี่ยบวกเยอะนะฮะเพราะได้ M ทุบเข้าไป แทงเข้าไป ไปไหนมาเอ้ย มับเฮ้ย โอเคฮะ มากันต่อครับผม เฮ้ยเมื่อกี้แบบ โดนเยน่าโฟกัสว่ะ <laughs> เกือบได้2ตัวแล้วรอดแล้วเมื่อกี้นิดเดียวนะ มา เดินต่อ เฮ้ยอย่างหัวสั่นดิ โอเค ก็เกิดไว้ก่อนเลย เดี๋ยวผมสับเคียวสับอะไรนะเกมนี้เหมือนเจอตัวเบิร์ดค่อนข้างเยอะ แล้วมีล้วนๆไปเลย ดูทรงแล้วเกมนี้น่าจะค่อนข้างตึง มาตอนนี้เราได้คุม map แล้วฮะเดี๋ยวเราให้แก๊กดึงเช็คแล้วเดี๋ยวเราพอมันดูดได้มันดึงได้เรา boost เลย เราบึ้มบั้มเลยตอนนี้เอเลนดอร์ก็มาถึงช่วง late game แล้วก็ กลายเป็นอันนี้ของเราแล้วนะเขาเรียกว่าอะไรนะ timing ของเราแล้ว กลายเป็น timing เราแล้วนะตอนนี้ เอเลนดอร์ก็คือหมด timing แล้วมา ก็คือถ้าเอเลนดอร์มันพลาดปุ๊บโดนเราแน่ burst ชุดเดียวน่าสะดุ้งดุมดำดุมดำ มีไหมเพื่อน เฮ้ย เปิดติ เฮ้ยเดือดติด โอ้โหไม่ได้จบไหมฮะ เฮ้ยไม่จบ ไม่จบอ่ะน่าจะได้ fight dark อือหือไม่จบอ่ะ รู้เรื่อง อะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เรายังโหดอยู่ ผมสั่งโจมตีอย่างเดียวนะชีวิตเนี้ย กระแทก โอ้ย เดี๋ยว ผมต่อเลย dark เลย dark เลย ulti เรายังมีอยู่เราลำ dark ได้เยอะอยู่มา ไม่เจน่ามา คนก่อนเรียบร้อย แล้วมันเบิร์โคตรแรง โอเค โฟกัสโฟกัส มับโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อยู่ เดี๋ยวได้แล้วเพื่อน ชิวละชิวละชิวละอย่างนี้ชิวละ เป็นไง damage เวอร์ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ดูได้ <laughs> damage เวอร์ยังไง ผมตีดอกละพันกว่าเลยเหรอเนี่ยตีธรรมดาเนี่ย1,200ตีธรรมดา1,200อ่ะ คือตีธรรมดาโคตรแรงอ่ะ โหตีทีละ1,200 1,300อย่างนี้ไม่ไหวหรอกตีสองสามทีก็ตายแล้วไม่ต้องถึงก็ต้องเปิดตีลำอ่ะเปิดตีลำเลยนะ โหดจัด รอเล่นเลยจังหวะนี้ เฮ้ย อีกรวบ โอ้โหอย่างนี้โดนรัด damage เยอะว่ะเฮ้ยมัน flicker สวยละ วิล่าเอาดิ เฮ้ย ชี้ไปข้างหลังละจบบ้านอย่างนี้ เรียบร้อยตีบ้านโคตรแรง <laughs> เป็นไงตีบ้านดอกเป็นพันเลยมั้งเมื่อกี้นะฮะติดอมิอาร์มด้วย แรงจัด ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบสาย damage นะฮะ ก็เอามาให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับสำหรับการเล่นเจอตัวต้นเกมเยอะๆนะฮะ ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย MVP ด้วยเป็นไง